เลยเงยหน้าขึ้นไป เห็นผู้หญิงผมยาวอ่ะชุดสีขาวอ่ะเขามองไออ่ะไอตกใจมากแล้วเขาก็หายแวบไปเลยอ่ะอุ้ยน่ากลัวว่ะ ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่มีภูตผีวิญญาณอยู่มากหน้าหลายตาแล้วก็หลายประเภท แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ใช้คำว่าผีเนี่ย unique กว่าต่างประเทศ แล้วก็ทางฝั่งยุโรปเยอะพอสมควรเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเวลาฝรั่งเขามาเที่ยวในประเทศไทย หรือว่าต่างชาติมาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างเลยครับที่เขามาและเขาต้องการพิสูจน์เลยนั่นก็คือเขาอยากรู้ว่าประเทศไทยมีผีจริงหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็ต้องพบกับความผิดหวัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเจอ บางคนครับก็บอกว่าตัวเองเจอมากับตัว แล้วก็เอาไปเล่าให้คนอื่นฟังก็มีเช่นกัน ซึ่งวันนี้สำหรับเรื่องสยองเราอยู่กับผม F Pongpitak วันนี้เราจะเอาเรื่องเล่าของคนคนหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่านี่คือประสบการณ์ฝรั่งเจอผีที่ใช้คำว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องแต่งนี่คือเรื่องจริงจากคนที่เขาเล่าเลยฮะซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเรื่องราวเป็นยังไงและ story เป็นยังไง นี่ก็เพิ่งได้ข้อมูลมาเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าฝรั่งเจอผีในประเทศไทยจะเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้าครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันรบกวนผู้ชมนิดนึงช่วยกันเอานิ้วนะฮะไปจิ้มกดไลค์กดแชร์แชร์ให้เพื่อนดูแชร์ให้พี่น้องดูนะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง F Pongpitak ด้วย ถ้าคุณผู้ชมทำกันแล้ว ผมจะกราบขอบพระคุณงามๆมากๆเลยนะครับและเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครทำพร้อมกันแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องเล่านี้นะครับมาจากคุณแซมมี่ฮะคุณแซมมี่เนี่ยเขาเล่าว่าย้อนความกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อน เรากับแฟนเนี่ยได้เช่าบ้านหลังหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างดี และเงียบสงบมากเลยค่ะ อยู่มาสักระยะก็ไม่ได้มีอะไรแปลกนะ ถึงจะชอบเห็นอะไรแวบไปแวบมาบ้าง แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็คิดว่าเราอาจจะคิดเองก็ได้ แฟนเราเป็นชาวต่างชาติ ผู้ไม่เชื่อถือศาสนาทุกศาสนาเชื่อในตัวเอง แล้วก็ชอบล้อ ชอบแหย่เราเวลาเราทำบุญหรือสวดมนต์ด้วยจำเหตุการณ์ที่เกิดได้เลยว่าเป็นวันพุธตอนกลางคืนด้วยความที่ว่าทำงานหนักกันมาทั้งคู่ กลับบ้านมาเจอหน้ากันทีก็เลยแยกย้ายกินข้าวนอนพักผ่อนกันคนละที่เลย ปกติเนี่ยแฟนจะนอนดึกค่ะ เพราะต้องคุยโทรศัพท์กับครอบครัวที่ต่างประเทศ แต่คืนนั้นเนี่ยแฟนขึ้นมานอนเร็วผิดปกติ เราเนี่ยยังไม่ได้หลับ แฟนเราก็ชวนเราคุยว่าเนี่ย you อะชอบเล่นของดูสิ I อะเจอผีเลย คือเวลาเราสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ยเขาจะหาว่าเราเล่นของเว้ย เราก็หัวเราะใส่นาง <laughs> คิดว่านางเนี่ยมาแกล้งเราผมไม่อยากให้เราสวดมนต์ก็เลยถามไปว่าหรอผีหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเล่ามาสินางก็เล่าว่าก็ตอนกินข้าวอ่ะก็ก้มหน้าไปกินแล้วดู iPad แล้วรู้สึกเหมือนมีคนยืนมอง คิดว่าเป็น you ก็เลยไม่ได้อะไร กินข้าวต่อไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกแปลกๆว่าทำไม you ไม่ไปไหนมองอยู่ได้ เลยเงยหน้าขึ้นไป ปรากฏว่า I อ่ะเห็นผู้หญิงผมยาวอ่ะชุดสีขาวอ่ะเขามอง I อ่ะ I ตกใจมากแล้วเขาก็หายแวบไปเลยอ่ะ อุ้ยน่ากลัวว่ะเราก็ฟังแล้วก็ไม่ค่อยจะเชื่อนะคะคิดว่าคงมาหาเรื่องเราเหมือนปกติเลยบอกไปจะส่งให้รีบนอนซะพรุ่งนี้จะได้ไปทำงานตอนเช้าเช้าวันพฤหัสวันต่อมาก็ไปทำงานกันโดยเราเนี่ยก็ทำอาหารไปกินที่ออฟฟิศด้วยพอตอนเที่ยงก็มากินข้าวก็มีลูกน้องคนสนิทเนี่ยมากินด้วยแต่แล้วจู่ๆเนี่ยแฟนก็บอกลูกน้องว่าเมื่อคืนไอเจอผีเราก็เลยแทรกนางถามย้ำว่าพูดอะไรเนี่ยเรื่องจริงเหรอซีเรียสใช่ไหมแฟนเนี่ยก็ทำหน้าจริงจังขึ้นมาว่าไอพูดจริงไอไม่ได้โกหกแล้วก็เล่าต่อว่าใกล้รุ่งสว่างจู่ๆไอเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาและไอ้ผู้หญิงที่เจอเมื่อคืนเนี่ยก็มายืนอยู่ที่ปลายเตียงและไออ่ะก็มองเขาแล้วจู่ๆก็รู้สึกว่าคุ้นมากเหมือนรู้จักกันเลยมองเห็นภาพว่าเราเคยไปเที่ยวกันขับรถกันปิกนิกกันไออ่ะเอามือเปิดผ้าห่มชวนเขามานอนด้วยเลยแต่เขาอ่ะชี้มาที่ยูที่นอนอยู่ข้างๆไอเลยนึกได้ตรงนี้เนี่ยเราก็แอบเคือง ไอก็นอนมองเขาเฉยๆนะแล้วเขาก็เดินหายไปตอนนั้นเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะแต่แฟนเราอ่ะมาเล่าให้ฟังแล้วก็เล่าให้ลูกน้องฟังแบบนี้เลยคิดว่านางอาจจะเห็นจริงๆก็ได้ก็เลยไปถามอีกนิดนึงว่าแล้วเขาหน้าตาเป็นยังไงแฟนก็บอกว่าเป็นผู้หญิงผมดำผมยาวหน้าสวยหุ่นดีมากคือต้องบอกก่อนว่าแฟนเราคือชอบผู้หญิงสไตล์นี้มากๆเลยประมาณนั้นแหละแล้วเราก็อ่านรับฟังมาก็ไม่ได้อะไรทีนี้คืนวันพฤหัสวันนั้นเนี่ยก็กลับบ้านไปวันนั้นแฟนไปนั่งกินเบียร์แล้วก็คุยโทรศัพท์ที่โต๊ะหน้าบ้านตรงโรงรถส่วนเราเนี่ยก็นั่งกินข้าวที่โต๊ะหลังบ้านสักพักใหญ่ๆแฟนก็เดินเข้ามาด้วยหน้าตาเป็นกังวลแฟนก็บอกกับเราว่าถ้าไอมีอะไรจะบอก you อ่ะ you จะกลัวไหมเราก็ใจเย็นตอบกลับไปว่าไม่กลัวเล่ามาเลยเล่ามาเลยแฟนก็บอกว่าตอนที่เขานั่งดื่มเบียร์อยู่ข้างนอกอ่ะไอเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วอ่ะเขายืนแอบมองอยู่ข้างๆรถไอรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปหาไปคุยด้วยว่าต้องการอะไรแป๊บนึงนะขอนอกเรื่องหน่อยโหฝรั่งคนนี้มันใจถึงเว้ย <laughs> โอเคต่อนะฮะเขาบอกว่าไอเนี่ยก็คือเดินเข้าไปคุยเพื่ออยากรู้ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรแต่พอเดินไปใกล้ๆผู้หญิงคนนั้นก็ทะลุออกมาแล้วยืนนอกรั้วบ้านแล้วก็ลอยถอยหลังไปแต่หน้ายังมองไออยู่นะแล้วก็แบบวาร์ปไปอยู่หน้าบ้านที่เฉียงออกไปทางด้านขวาที่เป็นบ้านหัวมุมแล้วก็หายแวบลงไปในพื้นดินเลยขณะที่เล่าคือแฟนเราก็ลากเราไปที่หน้าบ้านเดินเล่าไปฉากๆชี้ตรงนู้นชี้ตรงนี้ตอนนั้นก็เป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มแล้วด้วยทำเอาเราหลอนพอสมควรเลยแหละแฟนเราก็เริ่มดูเครียดจะทำยังไงดีคำถามเต็มหัวไปหมดเขาคือใครเกี่ยวข้องกับแฟนเรายังไงหรือเกี่ยวข้องกับตัวเราหรือเปล่าต้องการอะไรเราถามแฟนว่าแฟนเก่ายูเสียชีวิตหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแฟนเราก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่เราเลยไปขอคำปรึกษาจากพี่ที่รู้จักพี่คนที่เราไปปรึกษาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยปฏิบัติตนจนสามารถแบบเหมือนกับสัมผัสหรือว่าเห็นวิญญาณได้เลยนะแต่วันนั้นเนี่ยคือต้องบอกเลยว่ามันเป็นวันพระเว้ยคือแกเนี่ยไม่ดูให้แกบอกว่าให้ไปทำบุญแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกข้างต้นเลยคือแฟนเราแอนตี้การทำบุญมากแต่คืนนี้เนี่ยมันหลอนเกินคำบรรยายจนแฟนต้องยอมไปทำเลยฮะแล้วเราเนี่ยก็พาแฟนไปทำบุญในวันรุ่งเช้าวันถัดมา เราก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ของเพื่อนอีกคนซึ่งเป็นคนจีนที่อยู่ที่อเมริกาเขาสามารถเห็นอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ดั่งใจอีกแล้วค่ะเพราะอาจารย์จีนเนี่ยไปสัมมนาที่ฝรั่งเศสเขาเลยจะสามารถดูอะไรเหล่านี้ให้เราได้ในวันจันทร์ซึ่งเวลาบ้านเขาเนี่ยก็ตรงกับวันอังคารในบ้านเราตอนเช้าเราก็ได้แต่ฝากเรื่องให้เพื่อนช่วยดูหน่อยพอถึงวันศุกร์วันที่เรานัดพาแฟนไปทำบุญวันนี้ก็มีแต่อุปสรรคค่ะลูกค้าก็เข้ามาแทบจะทั้งวันพอลูกค้ากลับก็รีบพาแฟนออกจากตึกก็สวนกับคนรู้จักต้องคุยธุระจิปาถะจนถึงเย็นเลยไม่ได้ไปทำบุญเลยและวันนี้เนี่ยก็ต้องกลับบ้านมาแต่วันนี้แฟนไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นนะและพอไม่เห็นเนี่ยแฟนก็หายกลัวแล้วก็ไม่ยอมไปทำบุญแล้วเราก็เลยให้เพื่อนเนี่ยไปถามอาจารย์จีนว่าต้องทำอย่างไรในระหว่างที่รอจนถึงวันจันทร์อาจารย์ก็บอกว่าปกติวิญญาณเนี่ยถ้าเขามาให้คนเห็นแสดงว่าเขาต้องมีสัมพันธ์อะไรกับคนคนนั้นหรือไม่วิญญาณก็ต้องใช้พลังมากๆถึงให้คนเห็นได้แต่การปรากฏตัวยิ่งบ่อยเนี่ยพลังงานก็จะยิ่งหมดไปแล้วก็เริ่มเสื่อมแล้วก็เริ่มสูญสลายไปตรงนี้เนี่ยเชื่อมากๆเพราะแฟนเห็นจะเป็นเรื่องราวถึง2คืนติดเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำบุญด้วยเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอกและจากที่เล่ามาเหมือนเขาชอบแฟนเราด้วยซ้ำนะเลยอยากแสดงตัวตนให้เห็นวิธีง่ายๆที่ทำได้คือให้แฟนเราเนี่ยชมเราบ่อยๆพูดจาหวานๆแสดงความรักใส่เราให้ผีแม่งน้อยใจเลยเฮ้อ <laughs> แล้วผีมันก็จะเจียมตัวแล้วก็จากไปเองนั่นแหละอันนี้ก็เพิ่งเคยได้เหมือนกันนะคะงงเหมือนกันแต่แฟนเราก็ไม่ทำค่ะนางก็ยียวนกวนประสาทเราเหมือนเดิมแล้วก็มาถึงคืนสุดท้ายนั่นก็คือคืนวันเสาร์ทุกอย่างวันนี้กลับมาเป็นปกตินะเราก็ยังคงพักผ่อนที่ใครที่มันเหมือนเดิมคืนนั้นเรานั่งดู Netflix อยู่ที่ห้องนั่งเล่นส่วนแฟนเราจัดคอนเสิร์ตเล็กๆที่โต๊ะกินข้าวหลังบ้านกินข้าวไปเปิดเพลงฟัง YouTube ไปร้องเพลงบ้านเกิดนางอีอะอีอะต่อลำโพงเสียงดังเพื่อกลบเสียงทีวีจากเราคือกวนส้นตีนนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วคืนนั้นเราก็กินข้าวกันดึกเลยเที่ยงคืนได้มั้งแล้วก็มีเรื่องคุยกันไปคุยกันมาจู่ๆก็วกเข้ามาเรื่องผีผู้หญิงคนนั้นเฉยเลยเราก็หลุดปากถามไปว่าตกลงไม่เจอแล้วหรอแฟนเราก็บอกว่าไม่เจอแล้วเสียดายเนาะไออะชอบเขาเขาสวยไออยากได้ไออยากเอาแบบนี้เราแบบเบรกนางไม่ทันเลยว่าอย่าพูดแบบนี้เลยนี่มันคำพูดเชื้อเชิญนะเว้ยแต่แฟนพูดเสร็จก็หัวเราะค่ะตอนเนี้ยนางไม่เชื่อหรอกว่าจะโผล่มาให้เห็นแล้วพอจบสนทนาเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นไปบนห้องนอนเพื่อจะเข้าห้องน้ำที่บ้านเนี่ยแบ่งกันคนละห้องนะและอธิบายห้องนอนนะคะในห้องนอนเนี่ยก่อนจะถึงจะมีห้องน้ำเป็นประตูบานเลื่อนแล้วก็จะเจอห้องแต่งตัวก่อนค่ะแล้วทีนี้เนี่ยเล่าต่อนะฮะว่าเขาก็บอกว่าพอเจอห้องแต่งตัวก็จะเจอห้องน้ำอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยแล้วก็เป็นบานเลื่อนถ้าเลื่อนประตูเข้าไปก็คือเข้าไปได้แหละเราก็เลื่อนเปิดนิดเดียวให้แค่พอตัวเราเข้าไปได้แล้วก็เปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ขณะที่เรากำลังทำธุระอาบน้ำไปจู่ๆเราก็ได้ยินเสียงประตูเลื่อนดังครึดดังชัดเลยเพราะไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำด้วยเลยคิดว่าแฟนเนี่ยขึ้นมาแกล้งแน่ๆเลยมองที่ประตูตลอดแต่ก็เงียบค่ะ ไม่มีใครเลยเลยคิดว่าหูฝาดละมั้งทำธุระเสร็จก็ล้างมือที่อ่างน้ำซึ่งใกล้ประตูกว่าเดิมทีนี้ประตูดังอีกแล้วว่ะ ทีนี้เราก็เลยเรียกแฟนพร้อมกับชะโงกหน้าออกมาปรากฏว่าไม่มีใครอีกแล้วเราเลยรีบเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แฟนฟังแฟนก็บอกว่าเชื่อไอแล้วใช่ไหมล่ะว่าไอเจอผีแล้วแฟนเราก็ถามเราว่าเรากลัวไหมเราก็บอกว่าเราไม่กลัวเพราะเราไม่อยากให้นางเป็นห่วงหลังจากกินข้าวดูหนังเสร็จก็น่าจะตี 1กว่าๆกับตี 2เราก็ปิดทีวีขอตัวนอนในขณะที่แฟนเรากำลัง enjoy กับเพลงของนางไปเราก็เคลิ้มๆเหมือนจะหลับสนิทแล้วแล้วเราก็ได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นมาบนห้องนอนคือเปิดจากแอปใน YouTube ในสมาร์ททีวีนะแล้วก็นั่งเล่นเป็น home theater เราก็คิดว่าแฟนเนี่ยคงอยากจะฟังเพลงแบบกระหึ่มจัดเต็มละมั้งที่ไหนได้อีกแป๊บเดียวแฟนก็วิ่งหน้าตื่นขึ้นมาบนห้องแล้วก็ตัวสั่นพูดจาสั่นไปหมดทำเราตกใจไปด้วยเลยแฟนเราก็บอกว่า baby baby ทีวีเปิดเองแล้วก็ลากแขนเราลงไปที่ห้องนอนชะโงกลงไปดูที่ทีวีแบบว่า cursor เมาส์อ่ะมันเลื่อนเองเว้ย oh my god cursor เมาส์มันเลื่อนเองแล้วก็เปิดเพลงบ้านเกิดของแฟนอ่ะต้องขอบอกเลยว่าเพลงนั้นแฟนชอบมากฟังบ่อยมากเวลาขับรถแต่พอมาเปิดเพลงตอนนี้เกือบตี 3มันเป็นเพลงที่หลอนมากๆและเราสองคนเนี่ยยืนกันขาแข็งตรงนั้นสักพักแบบไม่มีใครกล้าลงไปปิดทีวีจนเราบอกแฟนว่าเราลงไปพร้อมกันนะเห็นรีโมทใช่ไหมวิ่งไปหยิบแล้วปิดแล้ววิ่งขึ้นมาเลยแต่แฟนเราอ่ะก็ห่วงเราแล้วนางก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวไอลงไปเองไปรอที่ห้องนอนนะแฟนก็ลงไปจัดการกับทีวีแล้วก็วิ่งขึ้นมาที่ห้องกระโดดกระโจนขึ้นบนเตียงพร้อมกับหยิบพระที่เราวางไว้ข้างล่างมานอนกอดด้วย <laughs> ก็แอบขำด้วยความเอ็นดูนะคนที่ปากบอกไม่เชื่อไม่กลัวสุดท้ายเอาพระมาเป็นที่พึ่งทางใจตื่นมาในวันอาทิตย์ก็ได้ไถ่ถามรายละเอียดเรื่องเมื่อคืนแฟนก็เล่าว่าตอนที่มานอนอ่ะคือเขาก็นั่งฟังเพลงของเขาไปแหละดื่มไปฟังไปแล้วจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเพลงซ้อนขึ้นมาก็เลยหยุดเพลงที่ iPad เพื่อหาเสียงซ้อนนั้นก็เลยเห็นว่าทีวีเนี่ยกำลังเลื่อนไปเล่นเพลงอยู่เลยทำให้แฟนสติแตกแล้วก็วิ่งขึ้นมาหาเราคือเราพยายามลองจะหาเหตุผลที่ทีวีเนี่ยเปิดเองได้แล้วไหนจะกดเข้า YouTube เองอีก YouTube เนี่ยก็ไม่เคย login จะมามีประวัติเพลงที่แฟนชอบใน list ได้ยังไงและไหนจะเปิดเพลงนั้นอีกทั้งที่ไม่เคยเปิดกับทีวีตัวนี้เลยตอนนั้นก็ตั้งคิดอยู่ใหญ่ๆว่าทำยังไงมันถึงจะเป็นแบบนี้ได้ก็ได้แต่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นคงต้องใช้พลังเฮือกสุดท้ายแสดงให้เราเห็นและให้เรารับรู้ว่าเนี่ยมีอยู่จริงๆนะหลังจากที่แฟนเราหลุดปากว่าชอบหล่อนเว้ยสุดท้ายได้ความจากอาจารย์จีนคนนั้นว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นชาวต่างชาติแล้วมาเสียชีวิตที่ไทยแล้วมาเจอแฟนเราเลยเกิดความชอบเลยตามมาด้วยแล้วบ้านเราไม่มีเจ้าที่เขาเลยเข้ามาได้เขาไม่ได้ต้องการบุญเขาแค่อยากมาอยู่ด้วยและต้องการให้เรารู้ว่าเขามีตัวตนอยู่จริงๆคือตอนเนี้ยเขามีพลังงานเล็กๆที่ไม่สามารถโชว์พลังอะไรให้เราได้รู้สึกแล้วล่ะอันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนนะหลังจากนั้นแฟนเราก็ห้อยพระไปสักพักใหญ่ๆแล้วเราก็ไม่เจอเธออีกเลยค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของฝรั่งเจอผีครับโอ้ ต้องบอกเลยว่าสำหรับเรื่องสยอง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เอาจริงเรื่องที่แล้วไม่ได้น่ากลัวแต่มิส t ต r รี่แต่เรื่องเนี้ยคือการโผล่มาหรือว่าการเล่าของคนที่พบเจอน่ะน่ากลัว แต่ผมว่าสิ่งที่เขาเห็นนะอาจจะไม่น่ากลัวก็ได้ คือต้องบอกว่าคือฝรั่งอ่ะเขาเห็นเขาก็กลัวนะแต่เขาก็สงสัย แต่เขาก็เล่ามาเป็นฉากเป็นตอนให้เห็นภาพในหัวได้ว่าเออพอเข้าไปก็วาร์ปทะลุวาร์ปไปนู่นวาร์ปไปนี่โหยแค่ฟังตรงนี้ก็ขนลุกแล้วอะคือยังโชคดีที่สิ่งที่น่ากลัวมันไม่ได้แบบออกมาในรูปลักษณ์ที่เละเน่าอะไร แต่คือออกมาในรูปแบบเป็นคนน่ะแต่เป็นคนที่มันไม่ใช่คนน่ะเข้าใจใช่ปะเป็นวิญญาณในรูปแบบคนจริงๆอ่ะก็แปลกเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับจากคุณแซมมี่นะก็ต้องบอกเลยว่าอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย แล้วก็สำหรับใครที่มีเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้ สามารถลองแชร์กันมาได้นะ ผมคิดว่าเรื่องราวแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นแค่เคสเดียวแน่นอน น่าจะมีอีกหลายๆเคสเลยที่แบบว่าฝรั่งไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอประสบพบเจอ เอาเป็นว่าในวันนี้แต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยแล้วกันนะครับ แล้ววันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพ หรือข้อมูลใดผิดพลาดประการใด ผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ